วุ้นตาเสื่อม
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยเล่าให้ฟังอีกครั้งได้ไหมครับว่าอาการเป็นยังไง
ค่ะได้ค่ะประมาณเดือนมิถุนากรกฎานะคะ
ครับ
ช่วงนั้นน่ะมีความรู้สึกว่า มีอะไรมันเหมือนมีมดดำอะค่ะ
อืม
มาอยู่ตรงแถวแถวเนี้ย
ครับ
แล้วก็เอ๊ะมันเป็นอะไรนะตรงเปลือกตาแถวแถวเนี้ยมันลอยๆอะค่ะการมองของเราเนี่ยมันเหมือนกับแบบมีมดตัวดำๆเล็กๆเนี่ย
ในการมองของเรานะฮะ
ลอยอยู่แถวเนี้ยแล้วเราก็เผลอจับ
เคลียร์ก็ไม่ออก
เอ๊ะทำไมเราจับไม่ออกค่ะ
ล้างตาก็ไม่ออก ไปหาคุณหมอเลยไหมครับ
แล้วก็ไปหาคุณหมอค่ะคุณหมอขยายม่านตาแล้วก็บอกว่าวุ้นตาเสื่อม
ครับ บอกสาเหตุไหมฮะ
ก็การใช้งานของเรากับสว อายุมาก
คือ คุณหมอหลายท่านก็บอกนะฮะว่าพอวุ้นในตาเสื่อมนี้ก็มาจากการที่อายุมากขึ้น
อายุมากขึ้น
คือมากขึ้นเนี่ยเพราะว่าเราต้องใช้สายตาทุกวัน
ค่ะ
มันก็เป็นอวัยวะหนึ่งที่เราต้องใช้มันทุกวันน่ะ
ค่ะ
ยกเว้นพักผ่อนอย่างเดียวก็คือตอนนอน
เล่นโทรศัพท์แล้วก็คอมอะค่ะ
อ๋อใช้คอมพิวเตอร์
ตอนหลังก็เริ่มพอรู้ว่ามีอาการนี้ก็ห่างๆไปแล้วก็หลังจากที่ไปพบคุณหมอแล้วนะคะ
อืม ครับ
อีกสักประมาณ2สัปดาห์3สัปดาห์อย่างคุณต้น มีอาการตัวนี้อีก การแสบตามากตาแห้งมันแห้งมากแล้วมันแสบโอ้โหใจเสียเลยตอนนี้
คือเวลาที่เรากรอกตาไปมามัน
ค่ะ อยู่เฉยๆมันก็แสบแล้วคุณต้นมันแห้งมากคุณหมอให้น้ำตาเทียมมาหยอดช่วงนั้นต้องหยอดทุก
อ๋อ
เกือบไม่ถึง10นาทีต้องหยอดแล้วค่ะ
อืมอืม
ต้องหยอดทีมากเลยแล้วก็ใส่แว่นกันแดด
คือคุณหมอจะให้เฉพาะน้ำตาเทียม
ใช่ค่ะ
ไม่มียา
ไม่มีค่ะหลังจากนั้นสัก2สัปดาห์3สัปดาห์เนี่ย
อืม ครับ
อาการแสบตาแล้วก็ตาแห้งเนี่ยมากขึ้นถึงกับแสงนีออนอย่างเงี้ย
อ๋อ อือฮะ
ทนไม่ได้ต้องใส่แว่นกันแดด เข้าบ้านนะฮะ
ครับ
กลางคืนเจอแสงนีออนต้องสวมแว่นกันแดดแล้วก็ ช่วงนั้นแว่นกันแดดแล้วก็มีแว่น เนี่ยมันจะปรับแสงก็
อ๋อเลนส์ปรับแสง อัตโนมัติเลย
ต้องใช้ตัวนี้ใช่ไหมฮะแต่ปัจจุบันเนี้ย
คือมันจะเคืองตาอยู่ตลอด
เครื่องตาแสบมากค่ะ
สู้แสงไม่ได้
สู้แสงไม่ได้ปกติจะเป็นคนขับรถเยอะค่ะ
ครับ
ช่วงนั้นไปปฏิบัติธรรมพอดี
อืม
กลับมาเนี่ยขับรถกลับมาก็เหมือนกับว่าเราต้องอาศัยความชำนาญนะ เราก็วิ่งช้าๆเดานิดนึง
ใช้เดาเหรอ โอ้โหอันตรายเออ
มันก็เสี่ยงเหมือนกัน ใช่ไหมฮะแต่ก็จะทำไงได้เราก็อาศัยแว่นเนี่ยเนาะ
ครับ
แล้วก็น้ำตาเทียม
อืม
ใช่ไหมฮะถ้านานไป
มันจะเป็นมากขึ้น
มันจะบอดด้วยซ้ำถ้าเราดูแลไม่ดีถึงกับว่า
ใช่เพราะว่า
ใจไม่ดีแล้วคิดว่าเฮ้ยเราใกล้แล้วเหรอ อายุไม่เท่าไหร่เองนะ
<laughs> คือใกล้ในที่นี้หมายถึงว่าใกล้จะมองไม่เห็นใช่ไหม
<laughs> ใช่
<laughs> เออ
เสร็จแล้วก็เผอิญมาพบเป็นผลงานการวิจัยของAPCO อ่ะคุณต้น
ครับ
2 สัปดาห์ เอ๊ะเราลืมหยอดน้ำตาเทียมไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่ทราบ
อืมอืม
มันเหมือนมันชุ่มชื้น
อืมอืม
มันไม่ระคายเคืองเหมือนเมื่อก่อน
อืม
แล้วแว่นกันแดดก็ทิ้ง
อืม
แล้วมีอยู่ครั้งต้องขับรถไประยองเป็นเวลากลางวัน
ก็ไปเลย
ก็ไปเลยแว่นกันแดดก็ลืม
เออ
ไม่เป็นไรแล้วก็ค่อยๆไปเรื่อย
คือมันเหมือนกลับมาเป็นสภาพปกติ
ๆปกติ
โดยที่เราไม่รู้ตัวเออ
ไม่รู้ตัว อย่างนั้นนะคะ แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งหลังจากที่ขับกลางวันนะฮะเผอิญช่วงนั้นคุณแม่มีปัญหา
ครับ
ต้องตีรถไปกลับระยองกรุงเทพอะฮะ ภายในวันเดียวเลยประมาณ 2 ทุ่ม
ครับ
ต้น ก็ อยากทดลองตัวเองเหมือนกัน
นี
ว่าหลั่งจากการใช้แล้วว่าเป็นยังไงบ้างเพราะเดิมที่ว่าไปปฏิบัติธรรมคือช่วง6
ต้องพิสูจน์ละอา
โมงถึง 2 ทุ่มครึ่งอ่ะ
ครับ
ขับรถเนี่ย เดาสุ่มมาบ้างอะไรเงี้ย
อืม
นี่เราจะต้องกลับขับรถกลับระยอง
ครับ
2 ทุ่ม
อืม
มอเตอร์เวย์เนี่ยวิ่งไปเลย
ทางไกลด้วยนะ
ทางไกลด้วย
เออ
ก็เอ๊ะถอดแว่นเลย เพราะมีความรู้สึกว่าเราถอดแว่นเนี่ยมันดีกว่าใส่แว่น พอถอดแว่นปุ๊บก็
<laughs> แว่นสายตาป่ะฮะ
แว่นสายตา
แว่นสายตานะฮะเออ
<laughs> แว่นสายตาอันเก่าเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็อ่ะลองขับไปก็โอเคนะความเร็วก็ใช้ได้
อืม
รวดเดียวเลยถึงระยอง
โอ้โห
ระยองตะเข็บจันทบุรีด้วยค่ะ
โอ้โหเกือบ3 ชั่วโมงกว่านะฮะเออ
ค่ะ จริงๆมันต้อง3 ชั่วโมงครึ่ง ใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็เลยขับได้ แล้วก็ไปถึงบ้านเนี่ยประมาณออกจากนี่2 ทุ่มไปถึงประมาณ5 ทุ่ม
อืม
ถามว่าดวงตาเราน่าจะแสงเนี่ยปกติแสงไฟรถที่สวนมากับแสงสว่างต้นเสา
ครับ
เราแยกไม่ค่อยออก
อืม
โอ้โห มันมหัศจรรย์นะ
ใสเลยนะ
มันมองรู้ว่าเอ๊ะนี่แสงจากเสาไฟฟ้าอันนี้แสงจากรถยนต์
ปิ๊งเลยนะ
ค่ะไม่
อืม
มันมหัศจรรย์มหัศจรรย์จริงๆค่ะ
อืมอืมอืม ได้ไปตรวจตาหลังสุดหลังจากที่ได้ทดลองงานวิจัยของอาจารย์พิเชษ
ไม่อยากอวดเลยแว่นอันนี้ต้องเปลี่ยนมาเป็นแว่นนี้
เสียตังค์เพิ่มสิ
เสียตังค์เพิ่ม อันนี้ยาว
<laughs> แต่เป็นการเสียตังค์ที่ยิน
200
อืม
อันนี้เหลือ150แล้วไม่ต้องปรับแสงเห็นไหม
โอ้นะเออเออ
ไม่อยากอวดเห็นป่ะ <laughs> นี่คือ
คือ สะดวกขึ้น
ค่ะ
สายตาดีขึ้น
ดีขึ้นค่ะ
เออ
เราไม่อยู่ในโลกมืดต้องใส่แว่นกันแดดอะไรอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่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 นะฮะก็มันเคืองตามันเลยต้องใส่ไอ้ที่ปรับแสง
เครื่องตา ใช่ค่ะ
นะครับเอาละก็ยินดีด้วยนะครับก็ขอให้มีสุขภาพตาที่แข็งแรงนะครับเพื่อวิสัยทัศน์ที่ดีนั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ปัญหาของตาที่เกิดจากความเสื่อมตามธรรมชาติ นักภูมิคุ้มกันเขาพบว่าเกิดขึ้นจากการสร้างเม็ดเลือดขาวที่ก่อการอักเสบมากเกินไป ก็คือทางฝรั่งเขาเรียกว่า pro-inflammatory cytokine หลั่งมากเกินไป มันหลั่งมากเกินไปมันทำให้เกิดความเสื่อมนะครับ สารที่หลั่งมากเกินไปก็ interleukin 1 beta interleukin 6 interleukin 17 TNF alpha และ interferon gamma APCO Cap คือนวัตกรรมของวิทยาศาสตร์ของ APCO นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เกิดขึ้นจากเสริมประสิทธิภาพของสารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองบัวบกและฝรั่ง เรามีการวัดไว้ชัดเจนว่าวันที่ 15 นะครับ ส่วนที่ลดลงไปเนี่ยครับสูตรเหล่านี้ฮะไอ้ที่ชี้อยู่เนี่ยครับคือสารที่ลดไปเมื่อเปรียบเทียบกับสีชมพู สีชมพูก็คือคนที่กินแคปซูลแป้ง แต่คนที่กินแคปซูลสีชมพูเข้มของเราก็จะลดลง เหลือน้อยมากนะฮะเหลือน้อยกว่าเดิม เพราะฉะนั้น อาการผิดปกติของตา ลดลงด้วย แล้วเมื่อเราพบ มีการวัดแล้ว เราก็จะพบว่าหลังจาก 15 วัน ตัวที่ทำให้มีปัญหามาก ๆ คือ TNF alpha ลดลง 93% นะครับ Anti TNF เนี่ยเป็นยาที่เขาพัฒนาใช้สำหรับฉีดเข้าตานี่แหละนะเพื่อไม่ให้มี TNF มันมากเกินไปของเรา 15 วันมันเหลืออยู่แค่ 7%เนี่ย เราก็จะมี สูตรอีกสูตรหนึ่งให้ใช้ควบคู่กันไปก็คือใช้น้ำมังคุดของเรา ซึ่งเราเรียกว่า APCO Essence นะครับสิ่งที่เรากำลังพูดถึงนะครับ การทดลองของเราในวันที่ 15 วันละซองนี่นะครับวันละซองรับ 300 ml นะครับสิ่งที่มันมีมากเกินไปที่เราอยากจะลดลงเนี่ยนะครับ พบว่าเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่กินน้ำนะฮะ สีน้ำเงินนะครับก็จะลดลงนะครับ เช่นเดียวกันนะฮะเห็นว่า TNF alpha interferon gamma interleukin 1 beta interleukin 6 แล้วก็ interleukin 17 ลดลงทั้งนั้น เพราะต้นเหตุที่ทำให้เกิดความเสื่อมลดลงทั้งนั้น เพราะฉะนั้นมันจะทำให้มีความสามารถในการถนอมดวงตาได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่มาดูตัวสุดท้ายครับ interleukin 18 เพิ่มขึ้น ขณะที่ทุกๆสารที่หลั่งจากเม็ดเลือดขาวมันลดลง ซึ่งเป็นสารเหล่านี้ทำให้เกิดความเสื่อม แล้ว interleukin 18 เพิ่มขึ้นมา โอกาสของการถนอมตัวของน้ำมังคุด APCO Essence เนี่ยนะครับ ไอสารสีส้ม แถวสีส้มแถวแรกนะครับ หลังจากที่ใช้ไป 15 วัน มันจะมีการลดลง 18% 17% 23% 45% และ 52% สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่หลั่งเยอะเกินไป ในคนที่มีปัญหาตาเสื่อม ตัวที่ ไม่ลด คือ interleukin 18 เพิ่มขึ้นมา 50%ในวันที่ 15 นะฮะ จากการที่ใช้น้ำมังคุดของเรา เราก็จะสามารถถนอมดวงตาไม่สูญเสียการมองเห็นจากอาการจอประสาทเสื่อม ชนิดเปียกได้ เพราะมีการเพิ่ม interleukin 18 ขึ้นมา จอประสาทตาเสื่อมเนี่ยเดิมทีเราจะมีวิธีการรักษาโดยใช้ยิงเลเซอร์เข้าไปที่เส้นเลือดนะครับ ไม่ให้มันเลือดไหลออกมา ตอนระยะหลังก็เนื่องจากว่ามันเป็นวิธีการที่ไม่สะดวกอะนักวิทยาศาสตร์ก็พยายามที่จะพัฒนาวิธีการใหม่ ก็คือไปใช้สาร interleukin 18 ซึ่งเขาก็พบว่าสามารถฉีดเข้าไปในเส้นเลือด ไม่ต้องฉีดเข้าตาแล้วนะครับ ฉีดเข้าไปในเส้นเลือด ก็จะสามารถแก้ไขปัญหาในลักษณะเดียวกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้ครับ การเพิ่ม interleukin 18ด้วยการดื่ม APCO Essence ยิ่งเป็นวิธีการที่สะดวกและปลอดภัยและประหยัดมากกว่าหลายสิบเท่าแน่นอน ก็เราก็มีความมั่นใจนะครับว่าเราสามารถที่จะ ดูแล ความผิดปกติเหล่านี้ได้ โดยการทำให้เขากลับไปสู่สภาพที่มีภูมิคุ้มกันที่สมดุลก็แค่นั้นเองครับ